สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับนี้ผม จะพาเพื่อนๆมาทำความสะอาดนะครับพัดลมนะครับนี่พัดลมตัวเล็กตั้งโต๊ะนะครับนี่ดูสภาพสิ โอ้โหไม่รู้ นี่นะครับ จากใยฝุ่น เกาะเต็มเยอะเลยนะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าผมทำความสะอาดเนี่ยเจ้าพัดลมตัวเนี้ย ใช้อะไรทำความสะอาดนะครับนี่วันว่างๆนะครับวันหยุดนะแล้วก็มาทำความสะอาดกันเอาอุปกรณ์ มีอะไรบ้างอันดับแรกนี่ที่ผมใช้คือน้ำยาเช็ดกระจกทั่วไปนะครับแล้วก็ นี่แปรงทาสีนะครับเอาไว้นี่อย่างนี้ขัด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 จิ๊ดจิ๊ดอย่างนี้นะครับแล้วก็มีผ้า สะอาดไว้ตอนเช็ด อีกทีนะครับนะแต่แนะนำว่าถ้าใครไม่มีก็เอาพวกซันไลต์นะครับผงซักฟอกก็ได้แต่ว่าอย่าให้มัน ยังไงอะแฉะหรือว่าเป็นน้ำเยอะเกินไปครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้เนี่ย ไอ้พวกทองแดงพวกอะไรเนี่ยพวกสายไฟเงี้ยมันช็อตได้นะครับ นี่อันอื่นแล้วก็จะมา นี่ครับทำการ แกะนี่นะครับแน่นพอสมควรเนาะนี่แกะออก แยกร่างมันออกจากกันเอาออกไงออกแล้ว นี่ดูสิสภาพ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสไหมนี่เห็นไหมฝุ่นเยอะเลยอ่ะ ดู ใบพัดนี่เราทดสอบ โอเคถ้ามันหมุนมันลื่นก็ได้แต่ถ้ามันไม่ลื่นเราก็ต้องดูว่าข้างในเนี้ยมันไป หมุนตอนมันหมุนนะมันไปเกี่ยวกับพวก ในเศษผมหรืออะไรหรือเปล่านะครับถ้ามีแล้วก็เอาพวกคัตเตอร์หรือว่ามีดนะครับค่อยๆแทะออกนะครับ แล้วก็เราจะหล่อลื่นด้วยพวกน้ำยา อะไรอะน้ำยาจักรนะครับหยอดจักรนี่ไม่รอช้าแล้วก็ไปดู กันเลยไป ขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำความสะอาดนะครับตรงฝาครอบมันก่อนนะครับผมจะทำความสะอาดยังไงอันแรกผมก็ดูเอามืออย่างเงี้ยแต่ถ้า ให้แนะนำก็มีถุงมือก็ได้นะครับผมก็จะทำอย่างนี้นะครับฉีดเลย นะครับ ฉีดนะครับต้องปิดๆไง ก็อย่างนี้เลย อย่างเงี้ย หรือว่าเราจะเอาไปล้างน้ำไปก็ได้นะครับ ล้างน้ำสะอาดหรือว่าเราจะไป เนี่ยเหมือนซักผ้าก็ได้นะ แล้วก็ไปตีเอาผงซักฟอกใส่แล้วก็ตีฟองแล้วก็เราก็เอาไปจุ่มแล้วเราก็ไปขัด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 นะครับ ผมก็ทำอย่างนี้แหละเนี่ย ไปเรื่อยๆ ตามซอกตามหลืบ อันนี้ก็ถือว่าโอเคสะอาดละทีนี้เราก็เอาไว้ก่อนแล้วค่อยเอาไป ล้างน้ำทำความสะอาดนะ ต่อไปเนี่ยแล้วก็ นี่ คือพวกหยากไย่นะครับเยอะเกินพวกฝุ่นพวกอะไรเนี่ยเราก็ใช้มือได้เราก็ใช้มือนะครับเนี่ยแต่ก็ระวังครับมันคมนะครับ ควรแนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับ เพื่อป้องกันนะครับไม่ให้มันบาด แล้วก็ จริงแล้วนะครับแล้วก็เนี่ย ถ้าใครมี ถังลมนะครับเป่าแนะนำเลยดีเยี่ยมเพราะเราจะไม่ต้องมาทำความสะอาดอย่างนี้นะครับมันจะง่ายสะดวกนะครับใช้ลมเป่าปุ๊บปุ๊บออกเลย ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับเช็ดออก เนี่ย ไอ้พวกไหนที่นิ้วเราแหย่ไม่ถึงนะเราก็ใช้ แปรงนี่ เห็นไหมมันก็ออก ตามแปรงนี่ ก็ ถ้าเรามีถังลมมันจะยิ่งดีนะ ไม่มีถังลมครับเป่า แค่นี้ครับ นี่หมุนได้ลื่นๆเลย แล้วก็มันบำรุงรักษาอาจจะเดือนละครั้งก็ได้นะ ถ้าหรือว่าเราก็คอยสังเกตดูว่ามันสกปรกไหมเศษฝุ่นอะไรมันเยอะแล้วก็เอามาทำความสะอาดครับ อายุการใช้งานมันจะอยู่กับเราได้ยาวนานนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้จนแบบ มันฝุ่นหนาตึกนะฮะ เราก็ทิ้งไม่ได้นะเราต้องประหยัดช่วยกันนะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็จะไม่ค่อยใช้ยาเยอะเท่าไหร่ผมจะฉีดแต่แปรงนะ ฉีดไปแล้วก็เช็ดๆอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่ แต่ตัวนี้เราจะไม่ล้างน้ำนะเดี๋ยวมันช็อตเดี๋ยวมันพังแล้วก็ใช้ผ้า สะอาดครับชุบน้ำ นะครับแล้วก็ปั้นมันมา ตรงนี้น่าจะได้แล้วเหลือข้างใน ก็เหมือนกันนี่ที่ไหนที่เป็นเหล็กเราก็ทำได้ครับทำความสะอาดได้ข้างในได้พยายาม จะดูมันกดแดงเยอะ แต่มันไม่น่าจะเป็นอะไรมั้งครับไม่แน่ใจนะ แล้วก็ ทำแล้วก็ไม่เป็นอะไร ชึบ โอเคถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับมาเช็ดทำความสะอาดให้มัน สะอาดนะโอเคครับ ไปชมตอนที่ผมล้างทำความสะอาดทีละกันเนาะไป โอเคนะครับอันนี้ผมก็ไปทำการล้างมาแล้วนี่ล้างแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับหรือผ้าแห้งก็ได้มาเช็ดนะครับนี่อันนี้คือผมก็ล้างแล้วก็ทิ้งตากแดดไว้สักพักแล้วล่ะนะครับทีนี้เราก็เอาไว้ก่อนต่อไปเราก็จะมาตรงนี้นะครับ เช็ดตรงนี้ก่อน นี่ก็ไม่ได้เอาน้ำใส่เยอะนะแค่ว่าอาบน้ำปั้นประมาณก็นะตรงนี้แล้วก็ ชึบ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  โอเคนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปแล้วก็จะเอามาเนี่ยฝาครอบตัวนี้ มาประกอบไว้ที่เดิมครับแล้วก็ ผึ่งเราผึ่ง อากาศแล้วกันเนาะเรียก ผึ่งสักหน่อยให้มัน แห้งดีๆก่อนนะฮะเพราะว่า มันก็เราก็ไม่รู้ว่ามัน เปียกมันนะแล้วก็ประกอบเข้าที่เดิม เข้าล็อกไหมถ้าไม่เข้าเราก็เอาออกนะครับแล้วก็ เลื่อน จับ แนวไม้ ถ้าได้แล้วก็โอเค ล็อกมันไปนี่ถ้าล็อกมันได้มันก็จะ ง่ายๆนี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ผ้าเช็ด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 ทีอีกรอบ นะครับนี่ นี่ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผึ่งอากาศนะครับไม่ต้องไปผึ่งแดดนะ รู้พวกนี้มันไม่ต้องไปผึ่งแดดนะครับแล้วก็ผึ่งไว้ในที่ร่มผึ่งอากาศนะครับให้มันถ่ายเทรอสัก 10-15 นาทีนะครับให้มันดูว่าเนี่ยไอ้พวกชิ้นงานนะที่เราทำความสะอาดไปเนี่ยมันแห้งสนิทหรือยังถ้าแห้งแล้วเราก็ไปใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่เดี๋ยวรอสักพักนะเดี๋ยวผมจะเอาไปเสียบให้ดูว่ามันยังใช้การได้ไหมนะครับโอเคไปชมกันเลย โอเคนะครับตอนนี้มันก็แห้ง อันนี้แล้วเราก็จะมาทำการทดลองในการเสียบแล้วก็ดูนะครับว่า ติดไหมอ้าวติดนะครับ นี่ แรงด้วยปั๊บแล้วก็ดับเอง นี่ปิด เปิดนะครับ นี่คือเกียร์หนึ่งครับ เกียร์สอง นี่เกียร์สามโอ้แรงนะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดมาแต่น่าเสียดายผมลืมถ่ายตอน ถ่ายวิดีโอตอนยังไม่ได้ทำความสะอาดนะดินดูแล้วให้ดูนี่นะครับ low M นี่แล้วก็ high นะครับ L M H นะครับต่ำกลางสูงนะครับ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับทำความสะอาดเจ้าพัดลมตั้งโต๊ะของเรานะฮะนี่ขนาดกี่นิ้วไม่แน่ใจนะโอเคครับทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าเป็นความรู้ก็น่าจะเป็นความรู้แก่เพื่อนๆครับที่ใครอยากลองทำความสะอาดเองบ้างนะครับเผื่อพัดลมที่บ้านใคร ยังไม่เคยทำความสะอาดนะครับก็เอา ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมทำไปนะครับไปลองทำกันดูนะครับโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆครับอย่าลืมครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ